Samsung Galaxy A23 5G นะคะ สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กนะคะ แต่ว่าเป็นตัวจี๊ดในราคาไม่ถึง 10,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เตยก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ Samsung Galaxy A23 5G นะคะ นอกจากจะรองรับ 5G ได้แล้วเนี่ย ตัวนี้นะคะเขายังเป็นตัวจี๊ดในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าการถ่ายภาพเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย แต่ว่าจะดียังไงนั้นนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดกันถึงในเรื่องของประสิทธิภาพนั้นนะคะ เรามาดูในเรื่องของดีไซน์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ และแน่นอนนะคะ ด้วยความที่เป็น Samsung Series A นะคะ และ Series A ทุกตัวนะคะ ในปีพ.ศ. นี้เนี่ย เขาทำออกมาเป็นดีไซน์เดียวกันเลย นั่นก็คือดีไซน์แบบ Ambient Edge นั่นเองนะคะ เรื่องของดีไซน์อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักสำหรับรุ่นนี้นะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือสีนั่นเองค่ะ สีที่เตยถืออยู่นี้นะคะ คือสี Light Blue ค่ะ จะให้ความรู้สึกที่เป็นสีพาสเทลนะคะ หวานๆเหมาะกับสาวๆมากๆเลยค่ะ ส่วนอีกสีหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือสี Black หรือสีดำนั่นเอง เพราะสีนั้นนะคะจะให้ความสุขุมดูมีความ smart นะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้ชายอย่างยิ่งเลยนะ แล้วนอกจากเรื่องของสีนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าความประทับใจแรกนะคะ หลังจากที่เตยได้จับตัวเครื่องครั้งแรกเลยก็คือความบางและความเบาของตัวเครื่องของเขานั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะคะ ในส่วนของการดีไซน์ผ่านไปแล้วนะคะ เรามาดูในเรื่องของการแสดงผลหน้าจอกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ รุ่นนี้ให้หน้าจอมาเป็นหน้าจอแบบ LCD ที่มีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ Full HD Plus เลยนะคะ โดยที่หน้าจอการแสดงผลของเขานะคะ อาจจะไม่ได้ให้สีดำที่ดำสนิทนะสำหรับสายหน้าจอ AMOLED เนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่ว่าข้อดีของหน้าจอ LCD นะคะ จะให้สีสันที่มีความสดใส แล้วก็เป็นธรรมชาติมากกว่านั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 6.6 นิ้วนะคะ โดยส่วนตัวเตยนะคะ ด้วยความเป็นผู้หญิงนะ เตยมองว่าขนาดหน้าจอที่เหมาะกับมือสาวๆเนี่ยจะเป็นขนาดหน้าจอ 6.1 จนถึงขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วนะคะ ถ้าเกิน 6.5 แล้วจะเริ่มเป็นขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะคะ อาจจะจับไม่ถนัดมือสำหรับสาวๆ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าเขาทำตัวเครื่องออกมาได้บางมากๆนะคะทำให้นะคะหน้าจอ 6.6 นิ้วเนี่ยสำหรับสาวๆ หรือสำหรับเตยเนี่ยก็ยังถือได้กระชับมือพอดีมือมากๆเลยนะ และด้วยขนาดความละเอียดสูงสุดที่อยู่ที่ระดับ Full HD Plus นะคะ รวมทั้งขนาดหน้าจอที่กว้างถึง 6.6 นิ้วเนี่ย สาย Entertainment นะคะพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าตัวนี้สามารถรองรับการ Entertainment ได้อย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบดูสตรีมมิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Disney Plus YouTube นะคะ หรือแม้กระทั่ง Netflix นะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับ Netflix ได้ในระดับ L1 เลยทีเดียวนะ และก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้เนี่ยราคาไม่ถึง 10,000 บาทนะ แต่ว่าเขาให้อัตรา refresh rate นะคะ มาสูงถึง 120 Hz เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok หรือแม้กระทั่ง Twitter นะคะ ก็สามารถถ่ายได้อย่างลื่นมือมากๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยการถ่ายของเขานะคะทำออกมาได้smooth มากๆเลยนะ และด้วยอัตรา refresh rate นะคะ ระดับนี้เนี่ย นอกจากจะถ่ายโซเชียลได้ลื่นแล้วนะคะ ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ย ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าสามารถทำได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของประสิทธิภาพกันดีกว่า และสิ่งที่จะสามารถส่งเสริมประสิทธิภาพได้ดีที่สุดก็คือในเรื่องของชิปนั่นเองนะคะ ในส่วนของชิปเซตนะคะ รุ่นนี้เนี่ยได้ชิปเซตเป็น Snapdragon 695 5G นะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะในความเร็วความแรงนะคะ ดีกว่าเดิมถึง 2 เท่าเลย แล้วยังไม่หมดนะกับชิปตัวนี้เนี่ย ชิปตัวนี้มีการใส่นะคะ Hyperfast 5G เข้ามาให้ด้วยทำให้ในเรื่องของการรับสัญญาณ 5G นะคะ จะมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ กับสัญญาณ 5G ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ แล้วตัวนี้นะเตยได้ลอง test ในการเล่นเกมนะคะ ให้ทั้งหมด 4 เกมเลย ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ ปกติไม่ได้ test ให้เยอะขนาดนี้ โดยที่ตัวเกมที่เตยได้ลองเล่นนะคะ ก็จะเป็น ROV นะคะ LOL Wild Rift นะคะ PUBG แล้วก็ Free Fire นั่นเองค่ะ สามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นทุกเกมเลย แต่ว่าสามารถปรับการตั้งค่าในส่วนแต่ละเกมเนี่ยได้ต่างกันนะ โดยในส่วนของเกม ROV นะคะ สามารถปรับการตั้งค่าได้โดยที่สามารถปรับกราฟิกเนี่ยได้ในระดับสูงสุดเลย ส่วนการแสดงผลนะคะ อาจจะปรับได้เพียงแค่สูงเท่านั้น และส่วน frame rate เนี่ยก็ปรับ frame rate ได้สูงสุดด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในส่วนของ LOL Wild Rift นะคะ จะสามารถปรับการตั้งค่านะคะ ได้เยอะกว่าเล็กน้อย โดยสามารถปรับ frame rate นะคะ ได้อยู่ที่ระดับสูง กราฟิกอยู่ในระดับสูงมากนะคะ แล้วก็ความละเอียดและคุณภาพของภาพเนี่ยจะได้อยู่ที่ระดับสูงนั่นเองค่ะ ในส่วนของการเล่นเกมนะคะสำหรับ 2 เกมนี้เนี่ยในเรื่องของกราฟิกถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเตย แต่ว่าที่ประทับใจที่สุดนะคะ คือการที่เราเนี่ยบวก teamfight นะคะ ไม่ว่าเราจะบวก teamfight ครบกันนะคะทั้ง 5-5 เนี่ยก็ไม่มี frame rate กระตุกหรือว่า frame rate ร่วงเลยนะคะ แล้วที่สำคัญ 2 เกมนี้ต่อให้เราเล่นในระยะเวลาที่ต่อเนื่องยาวนานนะคะ เครื่องก็แทบจะไม่เกิดความร้อนเกิดขึ้นเลยด้วย แต่ว่าในส่วนของเกม PUBG แล้วก็ Free Fire นะคะ ในส่วนของ PUBG เนี่ยสามารถปรับตั้งค่ากราฟิกนะคะ ได้อยู่ที่ระดับ HD เท่านั้น แต่ว่ายังสามารถปรับ frame rate สูงสุดได้อยู่นะคะ แต่ในส่วนของ Free Fire นะคะ สามารถปรับกราฟิก ความคมชัดและ frame rate เนี่ยได้ในระดับสูงนะคะ และในส่วนของการเล่นเกมนะคะ ตัว PUBG เนี่ยถึงแม้จะปรับกราฟิกได้เพียงแค่ HD เท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าโทรศัพท์ของใครหรือว่าเราไม่เคยลองเล่นเกม PUBG ที่ปรับสูงเกินกว่า Ultra HD ไปนะ แต่จะบอกว่าระหว่าง HD กับ Ultra HD เนี่ยแทบไม่มีความแตกต่างกันในส่วนของกราฟิกเลยค่ะ แล้วก็ถือว่ายังเล่นเกมได้ลื่นไม่มีกระตุกอีกด้วยนะ แต่ว่าในส่วนของ Free Fire นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับเตยเนี่ยแอบมีความหงุดหงิดเล็กน้อยสำหรับการโหลด map นะคะ ในการโหลด map ก่อนที่เราจะ landing ลงจากเครื่องเนี่ยอาจจะมีรู้สึกว่ากราฟิกเนี่ยมันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยละมุนตาสักเท่าไหร่ แต่ว่าไม่มีผลกับการเล่นภายในเกมนะ การเล่นภายในเกมเนี่ยยังถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ ไม่มีกระตุกด้วย แล้วที่สำคัญด้วยขนาดหน้าจอของเขาที่กว้างถึง 6.6 นิ้วเนี่ยทำให้ในการเล่น Free Fire ของเรานะคะ เราเห็นศัตรูจากที่ไกลๆเนี่ยได้อย่างชัดเจนเต็มตามากขึ้นอีกด้วยนะ แล้วด้วยประสิทธิภาพนะคะของ CPU และ GPU นะคะของชิปรุ่นนี้เนี่ยทำให้ตัวเครื่องนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจมากสำหรับเตยเนี่ยสามารถใช้คำว่าเร็วแรงแล้วก็ลื่นได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยด้วยนะ แล้วที่สำคัญชิปตัวนี้เนี่ยเขาจะใส่มาในโทรศัพท์มือถือที่ราคา 12,000 บาทขึ้นไปซะส่วนใหญ่นะ แต่ตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึง 10,000 บาทก็ได้ชิปตัวนี้ไปด้วยเลย ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ยว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่เขาให้มาหนักไม่แพ้กันเลย ก็คือในเรื่องของกล้องนั่นเองค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันค่ะ เป็นกล้องหลักที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล 1 ตัวนะคะ และที่สำคัญในกล้องหลักของเขาใส่ OIS กันสั่นมาให้ด้วย และถัดมานะคะก็คือกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลค่ะ ซึ่งกล้อง Ultra Wide ของเขานะคะให้มุมกว้างเนี่ยได้สูงถึง 123 องศาเลย เป็นองศาที่กว้างนะคะ พอดีกับระยะสายตาของเรานะคะ นั่นหมายความว่าการถ่ายภาพด้วยการใช้กล้อง Ultra Wide ของรุ่นนี้นะคะ จะสามารถให้ภาพเนี่ยที่มีความกว้างอย่างชัดเจนเต็มตาของเราพอดีเลยนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะก็คือ Depth Camera ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ แล้ว Depth Camera ของเขานะคะใส่ Live Focus เข้ามาให้ด้วย นั่นเท่ากับว่าเมื่อเราถ่าย Portrait นะคะ เราจะได้ภาพที่มีความสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายเลยนะคะก็คือกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้นะคะอาจจะไม่ได้ใส่อะไรมาให้เป็นพิเศษนะคะ แต่เมื่อมีกล้อง macro เข้ามาให้เนี่ย จะทำให้เรานะคะได้มุมมองในการถ่ายภาพนะคะ ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นทำให้เรานะคะสามารถสนุกกับการถ่ายภาพได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง และในส่วนของคุณภาพของงานถ่ายภาพนะคะ ภาพที่ได้จากกล้องหลังเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าให้ความคมชัดที่สูงมาก แล้วที่สำคัญนะคะให้สีสันที่มีความสดใสนะคะ โดยเฉพาะสีเขียวแล้วก็สีแดงเนี่ยจะมีความสดเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยคะก็คือเมื่อเราถ่ายภาพวิวทิวทัศน์นะคะ หรือว่าการถ่ายภาพเก็บบรรยากาศเนี่ยจะได้ภาพที่มีสีสันที่สดใส แล้วก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะกังวลด้วยความที่เขามีสีเขียว สีแดงที่สดนะคะ จะทำให้การถ่ายภาพคนด้วยกล้องหลังสีผิวเพี้ยนหรือเปล่า ต้องบอกเลยค่ะว่าอาจจะมีติดส้มบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเล็กน้อยจริงๆ สีผิวที่ได้นะคะ ยังเป็นผิวที่มีความเป็นธรรมชาติอยู่ค่ะ ไม่ได้ดูเวอร์หรือว่าไม่ได้ดูหลอกจนเกินไปนะคะ ถัดมาเป็นในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของกล้องหน้านะคะ รุ่นนี้ให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ซึ่งถือว่าเป็นความละเอียดที่เพียงพอนะคะ ต่อการถ่ายเซลฟี่แล้วด้วย ส่วนในเรื่องของคุณภาพนะคะ รูปที่ได้จากกล้องหน้าเนี่ย ให้สีผิวนะคะที่มีความเหลืองมากกว่ากล้องหลังนะ อาจจะไม่ได้ติดส้มเท่ากล้องหลัง แต่ว่านะคะให้เป็นสีเหลืองที่ทำให้ผิวเราเนี่ยมีสุขภาพดี ผิวไม่ซีดนั่นเองนะคะ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ แล้วที่สำคัญนะคะเขายังมีเอฟเฟกต์ผิวเรียบเนียนให้เราใช้ด้วยนะสำหรับกล้องหน้าค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะสำหรับการถ่ายภาพนั่นก็คือการถ่ายวิดีโอนั่นเอง รุ่นนี้นะคะสามารถถ่ายวิดีโอเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ Full HD 30 เฟรมนะคะ ถึงแม้ว่ารุ่นนี้จะไม่มี Steady Mode นะคะมาให้ใช้ แต่ว่านะคะด้วยความที่กล้องเขาเนี่ยใส่ OIS กันสั่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของการเดินไปถ่ายไปเนี่ยถือว่ายังทำได้สบายๆหายห่วงเลยค่ะ และในส่วนของความจุนะคะ รุ่นนี้เนี่ยให้ความจุมาสูงเลยนะคะ ให้แรมมาถึง8 กิกเลยค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับฟีเจอร์ RAM Plus ด้วยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มแรมนะคะ ได้สูงถึง8 กิกเลย นั่นเท่ากับว่ารุ่นนี้นะคะ มีแรมให้ใช้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 16 กิกเลยนะ และในส่วนของการเพิ่มแรมนะคะ ด้วยฟีเจอร์ RAM Plus เนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปตั้งค่าด้วยตัวเองนะคะ ส่วนวิธีการเนี่ยก็ง่ายมากๆเลย ในส่วนของการใช้งาน RAM Plus ก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่เรานะคะ กดเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หาคำว่าการดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะกดเข้าไปที่หน่วยความจำค่ะ รอการตรวจสอบสักครู่นะคะ หลังจากนั้นเราจะเห็นฟีเจอร์ที่เขียนว่า RAM Plus นะคะ ให้เรากดเข้าไปเลย และหลังจากนั้นเราสามารถ Customize เลือกได้นะคะ ว่าต้องการใช้ฟีเจอร์ RAM Plus เพิ่มแรมได้ขนาดเท่าไหร่นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่2 กิกไปจนถึง8 กิกเลยค่ะ เมื่อเราเลือกนะคะตัว RAM Plus นะคะที่เราต้องการเพิ่มได้แล้ว ระบบนะคะจะให้เราทำการ restart เครื่อง 1 ครั้งนะคะ ให้เราทำการกดเริ่มเดี๋ยวนี้ให้เครื่อง restart ก่อนนะคะ แล้วเมื่อนะคะเครื่องของเรา restart เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์ RAM Plus ได้ตามที่เราเลือกไว้แล้วนั่นเองค่ะ และรุ่นนี้นะคะ นอกจากจะให้แรมมาอย่างจุใจแล้ว รอมเขายังให้มาสูงถึง 128 กิกเลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กังวลว่า 128 กิกอาจจะยังไม่พอ รุ่นนี้นะคะสามารถเพิ่ม micro SD card นะคะ ได้สูงสุดถึงอีก1 เทราไบต์อีกด้วย และสุดท้ายเลยก็คือในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้เนี่ยให้ความจุแบตเตอรี่มาสูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยค่ะ แถมยังรองรับการชาร์จไวนะคะ ได้สูงสุดถึง 25 วัตต์เลยสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ทำงานหรือว่าเล่นเกมนะคะ ยาวๆนานๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเป็นปัญหาเรื่องแบตเลยนะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะมี AI นะคะที่ชื่อว่า App Power Management นะคะเข้ามาช่วยจัดการนะคะในเรื่องของการจัดสรรพลังงานให้กับแอปต่างๆในตัวเครื่องของเรานะคะ ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็ประหยัดพลังงานมากที่สุดด้วยนั่นเองค่ะ สรุปนะคะสำหรับเตยเนี่ยตัว Samsung Galaxy A23 5G ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เป็นรุ่นเล็กของ Samsung นะคะที่มีสเปคที่น่าสนใจมาก เพราะว่าสามารถตอบสนองได้ทั้งการทำงาน การเล่นเกมนะคะ หรือแม้กระทั่งการถ่ายภาพเนี่ยก็สามารถเก็บได้หมดทุกมุมมองนะคะ ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท แต่ว่าสามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ครบเครื่องมากๆเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความเร็วแรงนะคะแล้วก็ลื่นมากๆ สามารถตอบสนองได้ทุกไลฟ์สไตล์เลยด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญราคาของเขานะคะ มาในราคาเพียงแค่ 9,999 บาทเท่านั้นกำเงินไป 10,000 บาทนะคะ ถือว่ามีเงินทอนกลับมาด้วยนะคะ เอาละค่ะ เตยก็หวังไว้นะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจ Samsung Galaxy A23 5G ตัวนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆถูกใจชอบไม่ชอบตรงไหนนะคะ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ และถ้าหากว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงานทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย